สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับครัวพ่อเอ วันนี้ผมก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูทับทิมกรอบครับ ทับทิมกรอบก็จะมีความหวานหอมมันแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับทานคู่กับน้ำแข็งแล้วก็เย็นชื่นใจมากเลยครับวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากพร้อมบอกเทคนิควิธีการต้มให้แป้งไม่อืดไม่เละและก็ไม่หลุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำเชื่อมกันก่อนนะครับโดยการที่เราเตรียมน้ำสะอาดครับ350 ml ใส่ลงไปก่อน น้ำตาลทรายขาว 450 กรัม ใบเตยนะครับ3ใบมัดเป็นปมอย่างนี้ครับใส่ลงไปเลย จุดไฟกลางครับ แล้วคนเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วเราจะต้มให้น้ำเชื่อมของเราเดือดขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อให้กลิ่นของใบเตยออกมาด้วยนะ พอน้ำเชื่อมของเราเดือดลักษณะนี้นะครับก็ใช้ได้แล้วครับปิดไฟเลยครับ จากนั้นเราก็จะยกมากรอง1ชั้นด้วยกระชอนตาถี่นะครับ น้ำเชื่อมของเราจะได้ใสๆนะ เสร็จแล้วเราก็จะพักให้น้ำเชื่อมของเราเย็นสนิทก่อนที่เราจะหั่นขนุนใส่ลงไปนะครับ ต่อมาเราก็จะทำในส่วนของกะทินะครับ ผมใช้กะทิสำเร็จรูป 500 ml นะครับถ้าใครชอบเป็นกะทิที่มีกลิ่นหอมของควันเทียนเราสามารถใช้เป็นกะทิอบควันเทียนได้นะครับ เกลือตัดรสนะครับ ครึ่งช้อนชา ใบเตย3ใบครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนใส่ลงไป จุดไฟกลางครับค่อนไปอ่อนนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะทำให้กะทิแค่เดือดขอบหม้อนะครับ เพื่อกันไม่ให้กะทิของเราบูดแล้วก็เสียง่ายนั่นเอง ไม่ต้องต้มจนแตกมันนะ พอเราต้มมาจนกะทิมีควันขึ้นแบบนี้แล้วก็เดือดขอบขอบหม้อนะครับเป็นอันใช้ได้นะครับปิดไฟเลย จากนั้นให้เราเตรียมขนุน110 กรัมนะครับ5ชิ้นของผมนี้110 กรัมเราก็จะนำมาหั่นให้เป็นเส้นก่อนนะครับเพื่อไปแช่ในน้ำเชื่อมของเราน้ำเชื่อมของเราก็จะได้มีความหอมมากขึ้นนะครับ แล้วก็หั่นเป็นเส้นเลยครับ ใครชอบมากก็ใส่มากได้นะครับ จากนั้นเราจะนำไปใส่น้ำเชื่อมที่เราพักจนเย็นสนิทแล้วครับ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับในน้ำเชื่อมของเรา เพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำเชื่อมนะครับ ขนุนของเราพอโดนน้ำเชื่อมก็จะคงความกรอบด้วยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำตัวทับทิมกรอบกันเลยนะครับวันนี้ผมเตรียมแห้วมา300 กรัมนะครับเป็นแห้วต้มสุกที่เขาต้มมาแล้วนะครับซื้อมาจากตลาด เราก็นำมาหั่นเป็นเต๋าก่อนครับ หั่นครึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็หั่นเป็น3ชิ้นครับอย่างนี้ ก็จะเป็นลักษณะ เป็นชิ้นเต๋าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำไปจนครบเลยครับ พอเราหั่นแห้วจนเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาผสมสีแดงกันครับ โดยให้เราเตรียมสีผสมอาหารนะครับผมใช้เป็นสีของวินเนอร์ครับ เป็นสีน้ำนะครับ เราจะใช้เป็น1ช้อนชาก็ได้หรือว่าถ้าใครไม่มีช้อนชานะครับเราก็เทใส่ฝาเลยครับ ประมาณ1ฝานะครับเราก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วใช้น้ำสะอาดนะครับ200 ml คนให้เข้ากันก่อนครับ จากนั้นเราก็นำแห้วของเราใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะแช่แห้วไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับให้เขาดูดสีแดงเข้าไปก่อน แล้วก็คนหน่อยครับ เพราะแห้วที่เราหั่นมาบางทีเขายังไม่แยกออกจากกันนะครับแล้วก็ คนให้เขาแยกออกจากกันหน่อย ใครชอบแดงๆเราสามารถเพิ่มสีขึ้นได้อีกนะครับ แช่ไว้ก่อน10 นาทีครับ ก็ ตอนนี้แห้วของเราก็แช่มาเป็นเวลา10 นาทีแล้วนะครับสีก็ติดดีแล้วเราก็จะมาคลุกแป้งกันเลยครับโดยให้เราเตรียมแป้งมันนะครับ แป้งมันเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ผมจะใส่ลงไปก่อนเกือบหมดถุงนะครับ จากนั้นเราก็ ตักแห้วของเราสะเด็ดน้ำแล้วก็นำลงไปคลุกเลยครับ จะทยอยคลุกก็ได้นะครับหรือว่าจะคลุกหมดเลยก็ได้ แล้วก็คลุกเคล้าอย่างนี้เลยครับ ให้ตัวแป้งนี้ติดกันกับตัวแห้วของเรานะครับ ให้เคลือบไว้ให้ดี ถ้าติดกันเราจะต้องแยกก่อนนะครับแยกออกให้เป็นชิ้นก่อน เวลาไปต้มก็จะได้ไม่ติดกันเป็นแพนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำ ตัวแห้วที่เราเคลือบแป้งได้แล้วครับแยกออกก่อนนะครับ เราก็จะแยกใส่ภาชนะต่างหากไว้ เดี๋ยวเราจะต้องนำ ตัวแห้วนี้ไปร่อนอีกทีนะครับก็ไม่เป็นไรครับให้เขาติดไว้อย่างนี้ก็ได้ ก็ตักลงมาใส่ให้หมดเลยครับ ระหว่างนี้ผมก็จะทำการต้มน้ำไว้รอเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเทคนิคของการต้มนะครับการต้มเราจะต้องตั้งน้ำให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับและที่สำคัญคือ เราจะเตรียมน้ำแข็งอย่างนี้นะครับแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ เราจะน็อกไม่ให้ตัวทับทิมกรอบของเราอืดนะครับ เราก็จะเตรียมไว้ก่อนที่เราจะนำทับทิมกรอบไปต้มครับ ตั้งน้ำให้เดือดจัดในลักษณะนี้เลยนะครับเพราะถ้าน้ำไม่เดือดเนี้ยตัวแป้งที่เคลือบที่เม็ดทับทิมกรอบของเราก็จะหลุดออกหมดเลยนะครับให้เดือดลักษณะนี้แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ตัวนี้จะใช้เวลาต้มไม่นานนะครับต้มแค่พอทับทิมกรอบลอยขึ้นมาก็เป็นอันใช้ได้นะครับ พอลงไปแล้วเราก็ คนนิดนึงนะครับ ไม่ต้องคนแรงนะครับแค่ให้เขาไม่ติดกันนิดนึงก่อน ขั้นตอนนี้เราก็ใช้ไฟแรงต้มไปได้ตลอดเลยครับ เราก็จะรอให้เม็ดทับทิมกรอบของเราลอยขึ้นมาก่อนที่เราจะตักไปนอกน้ำเย็นนะครับ ใช้เวลาต้มไม่นานนะครับทับทิมกรอบของเราก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ต้มนานเลยนะครับพอลอยขึ้นมาสักพักหนึ่งนะครับสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนอกน้ำเย็นเลยครับเพราะว่าการที่ต้มนานเกินไปก็จะทำให้ตัวแป้งของทับทิมกรอบของเราเปื่อยได้นะครับ ไม่ต้องกลัวไม่สุกนะครับเพราะว่าแป้งที่เคลือบอยู่ที่ทับทิมกรอบของเรานี้จะบางนิดเดียวเองเลย เดี๋ยวพอเราไปน็อกน้ำเย็นก็จะมีสีแดงสวยเลยนะครับ พอลอยขึ้นมาจนครบหมดแล้วเราก็ตักขึ้นน็อกน้ำเย็นได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะปิดไฟเลยนะครับ พอเราแช่จนทับทิมกรอบของเราเย็นสนิทแล้วนะครับทับทิมกรอบก็จะสีสวยแบบนี้เลยครับ แป้งก็ติดดีเลยนะครับเราก็สะเด็ดน้ำนะครับสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยแล้วนำลงไปแช่ใน น้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้เลยครับ น้ำเชื่อมที่เราแช่ขนุนไว้ก็จะมีความหอมมากเลยนะครับ เราก็นำทับทิมกรอบของเราใส่ลงไปเลยครับ การแช่ลงไปในน้ำเชื่อมก็จะทำให้ตัวแป้งไม่อืดไม่เละนะครับตัวน้ำเชื่อมของเราก็จะรัดแป้งไว้ ทำให้แป้งไม่อืดไม่เละนั่นเอง อยู่ได้จนเย็นจนค่ำก็ไม่อืดไม่เละนะครับ สีสันก็สวยงามมากเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ น้ำเชื่อมเราก็ตักได้ตามชอบเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยกะทิของเราครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนก่อนนะครับ ใครจะใส่เป็นน้ำแข็งเย็นๆก็ชื่นใจดีเลยนะครับ ทับทิมกรอบมีความกรอบหวานหอมอร่อยมากเลยนะครับ ทานคู่กับน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำกะทิที่เราทำไว้เข้ากันมากๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองมาทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อร่อย